ครับสวัสดีครับ วันนี้มาออกแนว DIY นะครับ แล้วก็ปัญหาบ้านของตัวเองครับห้องน้ำผมเองนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับ พี่ๆน้องๆด้วยกันนะครับมาดู ถ่ายวิดีโออยู่นะ โอเคครับเห็นนะครับชัดเจนนี่น้ำน่าจะไม่ไหลเลยทั้งที่สร้างบ้านใหม่นะครับ ก็คือท่อมันอุดตันนะครับเดี๋ยวมีวิธีแก้นะครับแต่ผมแก้กันตัวนี้หนึ่งท่อนะครับผมแก้ชั้นบนเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เป็นของชั้นล่าง มาดูครับก๊อกแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้ถือว่ายังเบาอยู่นะครับ เพราะฟังจากเสียง แล้วก็ดูจากน้ำที่ไหลนี่ถือว่าผมเปิดสุดแล้วนะ มันก็ยัง เบาอยู่นะครับเดี๋ยวดูปัญหาครับวิธีแก้มันง่ายนะครับไม่ได้ใช้เวลาอะไรนานมากก็แก้ได้ไม่ต้องไปเรียกช่างมานะครับนี่นะครับชัดเจนแล้วก็ถ้าเป็นก๊อกรุ่นแบบนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรนี่จำไม่ได้นะครับอันนี้เป็นแล้วก็เปิดเนี่ยถ้ามันมีให้หมุนแบบนี้ใช้มือธรรมดา หมุนออกเดี๋ยวดูครับ นี่หมุนออกมาเห็นไหมครับ ชิ้นส่วนโอ้โห มีเต็มเลยครับอุดเต็มเลย นะครับมาดูผมเปิดน้ำใหม่นะครับ จริงๆน้ำมาแรงมากครับ จะโดนก๊อกนะ นี่ครับน้ำมาแรงมากนี่เราล้างออกทำความสะอาดออกก็จะมีส่วนประกอบแต่ผมปิดไปก่อนน้ำกระเด็นนะ เอา แค่นั้น นี่ ทำความสะอาดเอาฝุ่นอะไรออก จะมีบางรุ่นนะครับที่มันเปิดไม่ได้นะเดี๋ยวก็จะได้แนะนำกัน โอเค ทำความสะอาด นะครับ ดูดีเลย คราวนี้แรงแน่นอนครับ เดี๋ยวผมใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับ นะครับ หมุนธรรมดาด้วยมือเราเนี่ย ถ้าเป็นก๊อกหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ มันแน่นพอดีมือตึงมือ ผู้ชายผู้หญิงก็ทำได้นะครับไม่ต้องไปเรียกช่างโอเค โหแรงนะครับนี่ แรงกว่าเยอะดูครับสายน้ำ เห็นไหมครับต่อเนื่องครับไหลต่อเนื่อง โอเค ดังน้ำใส สะอาดครับ เพราะผมทำระบบกรองข้างนอกไปด้วยเรียบร้อยแล้ว ระบบอัตโนมัติ โอเค มาตรงนี้นี่ก็คงสะอาดอยู่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่มันก็ต้องแกะ นี่ก็ฉีดน่าจะแรง พุ่ง แรงมาก เดี๋ยวดูแต่ถ้าเป็นฝักบัวนะก็จะต้องกรณีฝักบัวเนี้ยตรงนี้ เราต้องใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มนะค่อยๆจิ้มทีละจุดทีละจุด นะครับใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มแล้วก็ แนะนำก็คือ เอาไปแช่กับน้ำส้มสายชูนะครับเอาถุงพลาสติกมัด นะครับมัดเราแช่ไว้สักหนึ่งคืนนะครับแล้วก็มาเปิดมันจะแรงแต่ตัวนี้รู้สึกฝั่งนั้นน่าจะแรงอยู่นะ แรงอยู่ ปรับเร่งได้ โอเคนะครับชัดเจนไม่แรงอยู่ ผมปิด ตัวนี้ครับตัวที่มันเปิดไม่ได้ อีกแบบนึง เนี่ย อันนี้เปิดได้ต้องใช้ครีมหนีบ นะครับแต่ก็มีบางตัวที่มันเปิดไม่ได้นะต้องอาศัยแบบเอาถุงของเรามาแล้วก็หนังยางมารัดตรงนี้นะครับแต่ถุงนั้นก็จะแช่ด้วย ตรงนี้คือมัดตรงนี้แล้วก็แช่ไว้ด้วย อะไรนะน้ำส้มสายชูให้มันกัดกร่อนตัวแบบข้างล่างนี่ตรงนี้ถ่ายข้างล่างตรงนี้ ให้มันสะอาดนะตัวนี้เดี๋ยวผมคงน้ำส้มผมไม่มีนะครับ เดี๋ยวผม กำลังแก้พรุ่งนี้นะครับโอเค สำหรับวันนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับ พี่ๆน้องๆที่รู้สึกว่าน้ำมันเบาเนี่ยแบบผมเนี่ย บ้าน ก๊อกด้วยกัน ระบบน้ำเท่ากันแต่น้ำเบานะครับบางจุด ก็ฝากด้วยนะครับช่วยกัน Subscribe ช่วยกันไลค์แล้วก็บอกต่อๆนะครับ ขอบคุณครับแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ